อะไรเนี่ย gotcha gotcha เหรอลูก ไปเลย ครับ จะได้กี่ตัวมาดูกันนะ ดูสิตู้เต็มเลย สามลูกครับ นี่อันนี้ดราก้อนบอล
ถือว่าคุ้มมากนะสองลูกแรกได้เลย
อันนี้ครับ อันนี้โคนัน
แต่ไม่ได้ได้
แล้วก็ อันนี้ อะไรนะ หน้ากากอะไรนะจำไม่ได้แล้วนะจอมโจรคิด
ตักโซโล
จอมโจรคิด
อ่ะ
สามลูกครับได้มา จับตุ๊กตาไม่ได้สักตัว
เอาลูกไป
เจโย เจโย
ลูกนี้มันหนัก
ครับเดินออกมาจากนอกร้านแล้วยังจะเล่นต่ออีก ดูนะครับ ดูนะครับ ดูดู
เดี๋ยวเราตุ๊กตากลับต้องกลับได้นะครับ
เออ อยากได้ตัวหมูอ่ะพ่อ
ไอ้เหรอ อ่ะมา
อยากได้ตัวหมูอ่ะพ่อ
ดีดีดีอย่าไม่เอาตัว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 
นี่ครับเอาหมูให้แม่หน่อยเร็วนี่ตัวนี้ลูกตัวนี้ นี่ตัวนี้ค่ะ
เอาตัวนี้ดิ
ได้ลูกไม่เอาไม่เอา ลูกครับ
ตัวนี้ไหม เอาละ
อย่าซ้ายครับป๊าป๊าเขาห่อข้างซ้ายครับ
อ่าดินมากับพ่อแล้ว อันนี้กดให้พ่อหน่อยนะ
ไปดิเดี๋ยวดิคีบได้ไหมลูก
อันนี้กดให้พ่อแล้ว ดีกดให้พ่อหน่อยแล้ว
ไอดินครับคีบได้ไหมลูก
กดนะกดนี่กดนี้กดตัวนี้กดกด กดให้พ่อหน่อย อืม โอ้โหไม่ง่ายไม่ง่าย
ต้องคีบตรงตูดครับ
ดินไม่ดิน ผลจะได้ เปล่านะครับ อ่าจะ
ได้มาแล้วหนึ่งตัว
ได้หนึ่งตัวนะครับ
โอ้ยดินทำอะไรลูก โอ้ยเกือบได้อีกแล้วครับ
โอ้ ยเกือบได้แล้วนะครับกระเด็นออกก่อน เสียดายมากเลยครับ
ดินครับอย่าเพิ่งสนลูก
อืมซอมบี้ ดินแล้วดินแล้วแม่ได้แล้วดิน
มันเสียบเข้าไปในบูธอ่ะ เอาใหม่ หมดแล้วนะครับ
เมื่อกี้ละพันกว่าบาท
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว ดินมาแล้วดินได้แล้ว โอ้ยดินนี่เดียวแล้วดิน ดินมีแล้ว เกือบแล้ว
ร้านก็มีเยอะข้างในร้านก็เยอะในร้านฝั่งนู้นน่ะสวยค่ะ
อ๋อ
ฝั่งนู้นสวยกว่า
นะฮะ
ฝั่งนู้นตุ๊กตาเล็กๆคิดง่าย
อ๋อ
ฝั่งนี้ตุ๊กตาเต็มสวยไม่ได้
ดินแล้ว ดินไม่ดิน ดินผีหลอกนะดิน เฮ้ย
มันปล่อยอ่ะหมดแล้วหมดแล้วครับ
อ่ะ เอาเลยเลย
สุดท้าย
หน้าเราจะมาใหม่ถือว่าเราไม่พลาดนะครับ ก็ยังได้ติดติดไม้ติดมือไปหนึ่งตัว อ่ะ จบครับคลิปนี้ไปแม่ฝนได้เป็นตัวนะครับ
ไม่ไหวแล้วครับ บ๊ายบายไอดิน ได้กี่ตัวครับ โอ้ ได้เด็กตัว ได้ลูกบอลด้ว
ตัวตัวนี้ทีเดียวได้นะแม่
ย